จะติดบักกระโดดตาย เว้ยช่วยหนูด้วยหนูตายแล้วกันแม่ อ้าว ไม่ใช่ตาย อืมอืมอืมนะ ได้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  เราจะไปเดินแต่ ตอนนี้เตรียมตัวระวัง แต่ตอนนี้เตรียมตัวระวังไปดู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 ได้ครับพี่ชาย
เล่นให้ชนะนะ
ชนะอยู่แล้วนะเราจะตามรอยเพื่อนไปเลยนะทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้ใคร แล้วทำต่อไปต้องการ อุ้ยคุณ คนสวยได้ปัตตภี คนสวยได้ปัตตภีไปยืนอยู่ข้างหน้าสุดเลย ทำไมวะ สวัสดีค่ะคนสวยคนสวยแต่ก็ไม่ได้สวยก็ไม่ได้เลิศอะไรครับนะ ไอ้เพื่อนใครจะไปโกนอุ้ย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 
น้ำชากระโดดไปรัวๆเลย
โอเค
น้ำชากระโดดไปตรงๆเลยอย่าหยุด
เสียว โอเคตรงๆเลยเหรอ
ไป
ไปข้างหน้า
อยากได้เงินจริงไหม
เย้ชนะ ชนะแล้วเว้ยเอาอีกได้ไหม
ได้เงินมาด้วย
อืม ได้เงินมาเยอะซะด้วยเราโอ้ตายติ่ง แต่ดูซะก่อน
ครับ ขอบคุณครับทุกคนด้วย
ขอบคุณนะครับ แต่มีอีกด่านหนึ่ง เดี๋ยวนะ
ด่านสุดท้ายครับ มาดูกัน
เกมเดิมปะ
เกมที่อุบาท
เกมเดิมอีก เป็นด่านขออนุญาตเป็นด่านนะคะน้องบินเน่ขอบคุณค่ะ น้องบินเน่ขอบคุณนะคะ เอาวันนี้นะโอเคค่ะ
นี่กินหน้าบ้า
สองคน
หน้าเด็กบ้า
โอ้โอ้ดึกดึก นี่นะคะว่าเราจะมา แต่นี้ก็ชอบเหมือนกันนะชอบหมดเลยโอ้ยอย่าบีบคอหนูสิคะ น้องคนนี้คือหมูว่า มึงอะหยิบบีบคอพี่กูอีก เดี๋ยวกูต่อยหน้ามึงตายอีเหี้ยอีแม่
ไปไหนอะวะ
น้องพูดคำหยาบแบบนี้ไม่ได้นะคะ
บอกกู
คุณ ทำไม
ถ้ากูพูดอะ
หนูจะพูดไม่ได้หรอคะ หนูชอบแทบตายแต่สุดท้ายต้องสู้ค่ะอีดอกแม่มึงจะพูดทำไมคะอีดอกกูจะต่อยหน้ามึงค่ะ
ถ้ากูพูดอะ
อุ้ยแรงนะ แรงเป็นเปล่าคะน้อง น้องคือสวยที่สุด อุ้ยเจอคุณอีกแล้วนะ เอาอันไหนดีได้หรอ
พอแล้วน้ำชา
ไม่ค่ะถ้าไม่พอ
งั้นจะจบเลยนะ
จะเล่นให้หมด
กดจบแล้ว